สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลค่ะสำหรับวันนี้จะเชิญพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมค่ะ บอนสีสามชนิดที่ มีสีของก้านคล้ายคลึงกันอย่างมากมาย แล้วเราจะมีจุดสังเกตได้จากตรงไหนค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่ง บอนสีไกรทอง บอนสีไกรทอง เป็นบอนสีที่อยู่ในตับไกรทองค่ะ ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีแดงสด กระดูกใหญ่ขาวพร่า ลูกใบยก ตะโพกรัด ทรงใบยาว ปลายใบแหลม ส่วนก้านใบ ก้านใบเขาจะมีสีเขียวสมอ มีเสี้ยนสีน้ำตาลค่ะ ลำดับที่สอง บอนสีหนุมานจองถนนค่ะ บอนสี หนุมานจองถนน จะเป็นบอนสีที่อยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ ลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีแดง ลูกใบโพ ปลายใบแหลม ตะโพกใหญ่ หูใบกว้าง หว่างหูชิด มีขอบใบสีเขียว กระดูกและเส้นใบมีสีขาว มีเม็ดสีขาวกระจายห่างค่ะ ส่วนก้านของบอนสีหนุมานจองถนน ก้านเขาจะมีสีเขียว ก้านมะลิค่ะ ลำดับที่สาม บอนสี สมิงพระรามค่ะ บอนสีสมิงพระรามจะอยู่ในตับ ราชาธิราชค่ะ ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีแดง คล้ายลูกใบโพ ปลายใบแหลมค่ะ ตะโพกใหญ่ หูใบกว้าง หว่างหูชิด ลึกถึงสะดือค่ะ ส่วนขอบใบมีสีเขียว มีพร่าระหว่างพื้นและขอบใบค่ะ ส่วนก้านมีสีเขียวตอง จุดสังเกตของเขาคือ คอใบเขียวอ่อนจนเกือบขาวค่ะ จากลักษณะของบอนสีทั้งสามที่กล่าวมา พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมจะเห็นว่า ลักษณะของใบจะมีลักษณะละไม้คล้ายคลึงเป็นอย่างมาก ฉะนั้นในการที่จะแยกว่าบอนสีทั้งสามเป็นชนิดไหน เป็นการยากมากเลยค่ะ มาค่ะ เรามาทบทวนกันค่ะ และมาดูจุดสังเกตของบอนสีแต่ละชนิดเลยนะคะ อันดับแรกบอนสีไกรทองค่ะ บอนสีไกรทองเนี่ยค่ะ กระดูกเขาจะใหญ่นะคะ สีขาวพร่า เส้นขาวเม็ดเล็ก ถี่กระจายอยู่ทั่วใบ รูปใบจะเป็นรูปใบหยกค่ะ เรามาเทียบกับบอนสีหนุมานจองถนนค่ะ หนุมานจองถนนจะมีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ห่างๆค่ะ และลักษณะใบก็จะต่างไปค่ะ ลักษณะใบของบอนสีหนุมานจองถนน ลักษณะใบของเขาจะเป็นรูปใบโพธิ์ค่ะ สำหรับบอนสีสมิงพระราม บอนสีสมิงพระราม มีจุดสังเกตที่สำคัญคือ เขาจะมีหว่างหูชิดลึกถึงสะดือเลยค่ะ อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ บอนสีทั้งสามเป็นบอนสีที่อยู่คนละตับค่ะ และมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็จากที่สังเกตนะคะ บอนสีทั้งสาม จะมาดูที่ก้านก็ค่อนข้างยากค่ะ เพราะก้านจะมีสีละไม้คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงให้ประโยชน์กับพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป คอมเมนต์ แล้วก็ติดตามกันให้กำลังใจกันแบบมากมายเลยค่ะ แอดมินอยากจะลงคลิปบ่อยๆนะคะ แต่ว่ายังติดภารกิจอยู่ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเหตุใดก็ตาม แอดมินช่องคุณต้นไอที มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะค้นคว้าและก็หาความรู้มาแชร์ประสบการณ์ในการปลูกบอนสีสำหรับพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีความรักในการปลูกบอนสีค่ะ ขอบคุณความรู้ดีๆจากอินเทอร์เน็ต ภาพทุกภาพจากเพจต่างๆค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ฝากพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ